พอหรอ แล้วเราเคยสังเกตไหมว่า เราทำไมเก็บไม่ได้ และลูกทีมเราเข้ามาใหม่อ่ะ เขาจะเก็บได้ยังไงอ่ะในเมื่อขณะเราเป็นตัวแม่แต่เรายัง ไม่รู้จักการสอนให้เก็บแต่เราสอนกับการทำแฟ้มกลับไปเก็บเอกสารเข้ามาแล้วเข้าแฟ้มอ่ะ พวกเรารอผลลัพธ์ แต่เราไม่ได้มองว่าทำไมคนของเราถึงเก็บไม่ได้ ใช่หรือเปล่า ใช่ไหมใจ เราสอนแต่ว่าคุณต้องไปเก็บเอกสารมาเข้าแฟ้มถูกไหม แล้วทำแฟ้ม12 เดือน มันแฟบมากเลย สุดท้ายมันไม่ได้ เราประสบปัญหากับคำว่าไม่ได้ถูกปะเขาบอกว่าการปิดครั้งที่หนึ่งจับหลักดีๆนะ คุณ ต้องปิด เก็บหน้าตารางรายการจดทะเบียนนี่เขาเรียกว่าการปิดการขายครั้งที่หนึ่ง โอเคไหม ขายอะไรล่ะ ยังไม่ขาย แต่เดี๋ยวจะสอนว่าขายยังไง การปิดการขายครั้งที่สอง คือ การเก็บหน้าตารางรายการ โอเคการปิดครั้งที่หนึ่งคือการเก็บหน้าตารางรายการจดทะเบียนเขาเรียกว่าการปิดการขายครั้งที่หนึ่งนะ ไปดูซิว่าการสอนการปิดการขายครั้งที่หนึ่งของเรา เราสอนคนของเราปิดได้จริงหรือเปล่า การปิดการขายครั้งที่สอง คือ เราได้หน้าตารางรายการจดทะเบียนเข้ามาแล้ว เราจะปิดการขายยังไงกับลูกค้ารายนั้น เราแข่งกันด้วยเบี้ย เราแข่งกันด้วยความคุ้มครองส่วนลดแคมเปญรายใดเดี๋ยวค่อยว่ากันนั่นคือการปิดครั้งที่สอง แม่ถึงให้ประมาณการว่า นั่งฟังเหลือเลยนะ แม่ถึงให้คำว่าประมาณการว่า ปิดครั้งที่สองคุณต้องปิดให้ได้ 80% แม่ให้ค่าเฉลี่ย เพราะฉะนั้นถ้าแฟ้มคุณมี 100% แม่ไม่ต้องให้ 100% เพราะมันจะเวอร์ไปหน่อย แต่ถ้าคุณเก็บมากแล้วมันปิดได้ทุกคนติด 80 ได้ 80 ได้โอกาสมี100ไหมมี สำหรับคนที่เชี่ยวและเคี่ยว แต่เรากำลังพูดถึงธรรมชาติปกติทั่วไปว่า 80% เราต้องปิดได้เพราะฉะนั้นจับหลักดีๆนะการปิดการขายครั้งที่หนึ่งคือคุณต้องปิดหรือคุณต้องสอนเห็นไหมแม่จะไม่พูดจากคุณนะคุณต้องสอนให้ลูกทีมคุณเก็บหน้าตารางรายการจดทะเบียนให้ได้คือการปิดการขายครั้งที่หนึ่ง ถ้าปิดมาไม่ได้โอกาสลอสของครั้งที่สองจบค่ะ ถามตัวเองว่าทุกวันนี้เราเป็นยังไงคิดตามนะ